ສະบายดีทุกคน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีมื้อนี้เนาะ Lanoy จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศบุญพระธาตุนางลาวอยู่เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บุญอยู่บ้านธาตุนางลาวเด้อทุกคนเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศของเผ่าผู้ไทย บุญผู้ไทยเนาะ หนึ่งปีมีครั้งเดียวเด้อทุกคน งานจะอลังการงานสร้างจะเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าบุญพระธาตุนางลาว ผู้สาววิระบุรีจะงามงามบ่เนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมนำกันว่าบรรยากาศจะเป็นจั่งใด Let's go <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศของชนเผ่าผู้ไทยเนาะ ก็จะมีกลองยาวฟ้อนพิธีเปิดขบวนแห่ปราสาทผึ้งบุญนมัสการพระธาตุนางลาวนะ ในปีคศสองพันยี่สิบสี่เนาะ หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประชาชนเผ่าผู้ไทยที่เขาเจ้าฟ้อนเพื่อจะเปิดงานเนาะ แห่ปราสาทผึ้งเนาะ แต่ว่าเบิ่งผู้สาว สาวงามงาม ฟ้อนอยู่ทางหลังก็งามงาม บรรยากาศดีดี โอ้ย สะอ่อนดิ สะอ่อนฟ้อนงามเผ่าผู้ไทยเนาะ บรรยากาศนะทุกคน ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเลยนี่นะ พระธาตุนางลาวเนาะ เพราะธาตุนางลาวเป็นตำนาน เป็นเรื่องเล่า เป็นยุคประวัติศาสตร์ตอนท้ายเนาะ ที่ว่ายุคล้านช้างตอนปลายมาเนาะ เพราะว่าพระธาตุนางลาวแม่น พระธาตุนางลาวหั้นบ่แม่นธาตุของนางลาวเด้อทุกคนเด้อ เป็นธาตุของช้างนางลาวเนาะ ที่ว่าเพิ่นเอามาอัน เพิ่นเอามาฝังมันตายเนาะ เพิ่นเอามาร่วมขบวนมาแต่หลวงพระบางพู้น เพราะว่านางลาวเพิ่นมาลี้ภัยอยู่แถวเขตเมืองวังอ่างคำเฮานี่เนาะ ฉะนั้นเพิ่นเลยได้เฮ็ด อ่า ช้าง เพิ่นเอาช้างมาแต่ว่าเป็นช้างงา งาช้างแบบช้างขาวนะ ช้างเผือกนะ เขาเจ้าว่าเนาะ ตำนานเรื่องเล่าเพิ่นว่าแนวนั้น แล้วช้างเกิดเสียชีวิตเนาะ ช้างเกิดเสียชีวิตแล้วนางลาวก็เพื่ออยากระลึกถึงช้างคุณงามความดีของช้างที่ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนาะ เพิ่นก็เลยตั้งพระธาตุนี้ขึ้นมาเพื่อกวมเอาตัวช้างหั้นเนาะ และเพื่อที่ไปที่มาเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าพระธาตุนางลาว ที่จริงแม่นธาตุของช้างนางลาวเนาะ บ่แม่นธาตุของนางลาวเด้อที่เราเห็นหั้นน่ะเนาะ แม่นธาตุของ อ่า ตัวช้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขบวนของผู้สาวผู้ไทยฟ้อน โอ้ย งามยิ้มเปิ้นเวินดีแท้เด้เนาะ อืม นักข่าวเปิ้นเวิน เอ้ย เปิ้นเวิน เปิ้นเวิน โอ้ย เด็กน้อยก็ฟ้อนงามงามสะออน สะออนน้องๆฟ้อนงามแท้งามว่า อ้าย ตะเพียง <laughs> สาวผู้ไทยรุ่นสืบทอด นี่พระธาตุนางลาวเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่ยังบ่เคยมาก็มาเที่ยวมาชมได้เด้อเนาะพระธาตุนี้ตั้งอยู่บ้านธาตุนางลาวเนาะอยู่เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะผู้ใดที่แบบบ่เคยมาก็มาเที่ยวได้เด้ออ่าสำหรับLanoy Lanoyไปหลายรอบแล้วเนาะเพราะว่าเคยมาบูรณะรักษาอยู่นี่เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเพิ่นนั้นเมื่อก่อนบ่ได้เป็นธาตุแบบนี้เนาะเป็นธาตุที่แบบผุพังลงมาเพิ่นก็เลยมีการปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นขบวนท่านเจ้าเมืองเพิ่นคารวะพระธาตุนางลาวเนาะบรรยากาศงามงามสะออนประชาชนหลายหลายเลยทุกคนเลยคนมาเที่ยวปานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลยคนมาเที่ยวหลายแท้หลายว่าสะออนเห็นบ่แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบพอเพียงประชาชนแถวเขตนี้เขาเจ้า
ในบ่ายวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่ผ่านมานี้
โอ้ อุดมสมบูรณ์ แบบมีน้ำใจนะเนาะ
โดยการเข้าร่วมจากญาทานใหญ่ปานสุพันโทประธานอปสแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยพระสงฆ์สามเณรภายนอกมีท่านวริยะศรีจันทองทิพย์
นี่อันนี้ก็ นมัสการพระอาจารย์ใหญ่เพิ่นเนาะ พระอาจารย์ใหญ่เพิ่น เดี๋ยวบรรยากาศเป็นจั่งใดนั้นเราไปรับชมรายการตอนต่อไปเลยเด้อเดี๋ยวจะบ่ได้บรรยายแล้วเนาะทุกคนเนาะ
กรรมการพรรคแขวงเลขาพรรคเมืองเจ้าเมืองวิระบุรีมีบรรดาท่านในคณะประจำพรรคเมืองกรรมการพรรคเมืองหัวหน้าคณะห้องการมีอดีตการนำของแขวงบริษัทห้างห้านต่างๆนักธุรกิจอำนาจการปกครองบ้านพร้อมด้วยมวลชนได้เข้าร่วมอย่างหลวงหลายในพิธีภายหลังที่สำเร็จพิธีทางศาสนาแล้วท่านกันหาชัยสารหัวหน้าห้องการแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวเมืองวิระบุรีก็ได้ขึ้นกล่าวรายงานถึงจุดประสงค์และการหางากาเกียมงานระยะผ่านมาจากนั้นท่านศรีคูณบานมณีวงศ์กรรมการพรรคเมืองห้องเจ้าเมืองวิระบุรีประธานคณะกรรมการจัดงานก็ได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการว่างานบุญนมัสการพระธาตุนางลาวแม่นเป็นเทศกาลหนึ่งทางด้านฮีตของประเพณีที่สำคัญของชาวพุทธเว้ารวมเว้าเฉพาะก็แม่นชาวเมืองวิระบุรีของพวกเฮาซึ่งงานดังกล่าวแม่นได้จัดขึ้นในมือเดือนสามเพ็ญของทุกๆปีและกลายเป็นประเพณีที่ได้สืบทอดกันมาของชาวเมืองวิระบุรีก็คือชาวเมืองวังอ่างคำของพวกเฮาตลอดมาการจัดงานบุญนมัสการพระธาตุนางลาวก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ปกปักรักษาและส่งเสริมฮีตของประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นสุขอยู่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่กับชาวลาวก็คือชาวเมืองวิระบุรีตลอดไปอีกประการหนึ่งก็เพื่อให้พวกเฮาทุกคนได้ระนึกถึงญานางลาวระนึกถึงสร้างงานนินเกี่ยวกอดและระนึกถึงคุณงามความดีของชาวเมืองวังอ่างคำในอดีตที่ได้สร้างวีรกรรมในการขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อขอเสื้อเจ้าโนกษัตริย์แห่งอาณาจักรเวียงจันทน์ลงมาปกครองบ้านเมืองระนึกถึงวีรกรรมที่ปู่ย่าตาทวดของพวกเฮาที่ได้ก่อสร้างพระธาตุเจดีย์แห่งนี้ฉะนั้นพวกเฮาในฐานะผู้เป็นลูกหลานหุ่นสืบทอดยิ่งต้องเฮ็ดหน้าที่บูรณะและปกปักรักษาเพื่อเฮ็ดให้องค์พระธาตุนางลาวคงอยู่คู่กับพวกเฮาตลอดไปติดพันกันนั้นก็เพื่อเป็นการซุกยู้ส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งเสริมการค้าขายของพ่อแม่ประชาชนเพื่อเฮ็ดให้ประชาชนเฮามีรายรับแน่ใส่ยกสูงคุณภาพชีวิตและการเป็นอยู่ของทุกคนให้ดีขึ้นเทื่อละก้าว ຈາກນັ້ນທ່ານວລິຍະ ສີຈັນທອງທິບ ເຈົ້າເມືອງວິລະບູລີ ກໍໄດ້ໃຫ້ກຽດລັ່ນຄ້ອງເກົ້າບາດ ເພື່ອເປັນຂີດໝາຍແຫ່ງການເປີດງານບຸນນະມັສສະການພຣະທາດນາງລາວຢ່າງເປັນທາງການ ແລະໃນເວລາຕໍ່ມາກໍໄດ້ຮັບຊົມການສະແດງບົດຟ້ອນຈາກນ້ອງນັກຮຽນ ມສ ເມືອງວັງ ໜ່ວຍສິລະປະຈາກບ້ານປ່າຜັກເນົາ ແລະຈາກບ້ານທາດ ດ້ວຍບັນຍາກາດທີ່ຄຶກຄື້ນມ່ວນຊື່ນ ແລະໃນໂອກາດນີ້ ທ່ານສີຄູນ ບານມະນີວົງ ຮອງເຈົ້າເມືອງ ປະທານຄະນະກຳມະການຈັດງານ ກໍໄດ້ມອບຂອງຂວັນລາງວັນນ້ຳໃຈ ໃຫ້ແກ່ໜ່ວຍສິລະປະວັດທະນະທຳທັງສາມຄະນະທີ່ສະແດງຮັບໃຊ້ໃນງານຄັ້ງນີ້ອີກດ້ວຍ ແລະພ້ອມດຽວກັນນີ້ ທ່ານສະໝານ ອະເນກາ ຜູ້ອຳນວຍການໃຫຍ່ບໍລິສັດລ້ານຊ້າງມິນເນໂຣນຈຳກັດ ກໍໄດ້ນຳເອົາເງິນສົດຈຳນວນ ສິບ ລ້ານກີບ ພ້ອມດ້ວຍບໍລິສັດວິລະບູລີພັດທະນາກໍ່ສ້າງຈຳກັດຜູ້ດຽວ ແລະບໍລິສັດເວດສິນກໍ່ສ້າງຄົບວົງຈອນຈຳກັດຜູ້ດຽວ ໄດ້ນຳເອົາເງິນສົດພາກສ່ວນລະ ສາມ ລ້ານກີບ ມາມອບປະກອບສ່ວນຊຸກຍູ້ໃນງານບຸນຄັ້ງນີ້ຕື່ມອີກ ຈາກນັ້ນບັນດາທ່ານຄະນະປະທານ ແຂກທຸກພາກສ່ວນ ພ້ອມດ້ວຍພະສົງສາມະເນນ ແລະມວນຊົນທີ່ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມງານ ກໍໄດ້ຮ່ວມກັນແຫ່ປາສາດເຜິ້ງອ້ອມອົງພະທາດນາງລາວ ແລະຮ່ວມໄຫວ້ສັກກາລະບູຊາອົງພະທາດນາງລາວ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີທີ່ໄດ້ສືບທອດກັນມາແຕ່ດົນນານ.
ไปรับชมนำกันได้เลยเนาะวันนี้เนาะ Let's go